สนับสนุนโดย Extreme Build and Burn เวย์โปรตีน Isolate สูตรผสม L-Carnitine และวิตามินรวม
นะครับปกติแล้วก่อนออกกำลังกายผมจะมีท่าวอร์มนะครับเรียกว่า Dynamic Warming นะครับ การวอร์มจะเป็นการวอร์มข้อต่อต่างๆของร่างกายนะครับ มาดูท่าแรกนะครับ ท่านี้จะเป็นการหมุนแขนไปข้างหน้านะครับ ให้ทำสิบห้าทีนะครับ พอครบสิบห้าแล้วเราก็เปลี่ยนกลับเป็นหมุนกลับไปด้านหลังนะครับ แบบนี้นะครับ นะครับท่าต่อไปนะครับ ทำไปเรื่อยๆจนครบสิบห้าครั้งนะครับ ต่อไปจะเป็นการบริหารคอนะครับ ท่านี้ก็ให้ทำสิบห้าครั้งนะครับ ทำสลับไปเรื่อยๆ พอครบสิบห้าแล้วเราก็เปลี่ยน ท่านะครับ ต่อไปเราจะวอร์มขานะครับ นะครับท่านี้จะเป็นการบริหารข้อต่อขานะครับ ท่านี้ให้ทำสิบห้าครั้งเหมือนกันนะครับ พอครบสิบห้าครั้งแล้วก็เปลี่ยนฝั่งนะครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของพวกเรานะครับหลังจากรับชมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของพวกเรานะครับขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย Extreme Build and Burn เวย์โปรตีน Isolate สูตรผสม L-Carnitine และวิตามินรวม
Zero. Performance Sport Nutrition.